หนุ่มหลงดีใจเพราะจะซื้อบ้านให้ผ่านไปไม่ถึงปี มีหนี้ท่วมหัวเกือบครึ่งล้านช็อกที่แท้คือแผนร้ายจากคนเป็นพ่อมีคำกล่าวว่าแม้แต่เสือยังไม่กินลูกตัวเองแต่ยังมีพ่อที่หลอกลูกตัวเองได้ลงคอนะคะซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมเว็บไซต์ CT1 มีการรายงานเรื่องราวของเซียวฮาเด็กหนุ่มที่ถูกเลี้ยงดูโดยปู่กับย่าโดยตอนที่เขาเพิ่งอายุครบ 18 ปีจู่ๆพ่อของเขาก็โทรติดต่อมาว่าจะซื้อบ้านให้เป็นของขวัญเนื่องในโอกาสที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วโดยขอให้ลูกชายมาเซ็นเอกสารให้แต่เขาไม่คาดคิดว่าในอีก10 เดือนต่อมาจู่ๆเด็กหนุ่มจะได้รับหมายศาลแจ้งเรื่องที่เขามีหนี้ท่วมหัวโดยมีการเปิดเผยว่าเสี่ยวฮาอาศัยอยู่ในเมืองเซเหมินมณฑลฟูเจียนประเทศจีนเขาได้รับหมายศาลเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาพร้อมเอกสารรับรองการเป็นลูกหนี้ที่แนบมาด้วยมันแสดงข้อมูลว่าอาเฉียงนามสมมุติพ่อของเขาไปกู้ยืมเงินมาจากบุคคลอื่นจำนวน 100,000 หยวนหรือราว 454,000 บาทที่น่าตกใจคือมีชื่อของเสี่ยวฮาเป็นคนค้ำประกันพร้อมลายเซ็นของเขาซึ่งเมื่อเสี่ยวฮาคิดไตร่ตรองดูแล้วก็รู้ว่ามันเป็นแผนร้ายที่พ่อแท้ๆจัดฉากปรากฏว่าพ่อกับแม่ของเด็กหนุ่มแยกทางกันตั้งแต่เขาอายุ5 ขวบเสี่ยวฮาเลยต้องมาอยู่กับพ่อแต่เพราะพ่อต้องทำงานไกลบ้านเขาเลยทิ้งลูกชายให้ปู่กับย่าดูแลซึ่งที่ผ่านมาเด็กน้อยยังคงติดต่อกับอาฟางผู้เป็นแม่อยู่เป็นระยะกระทั่งเมื่อเดือนมีนาคม 2567 ตอนที่เสี่ยวฮาอายุ 18 ปีจู่ๆพ่อของเขาก็โทรมาบอกว่าจะซื้อบ้านเป็นของขวัญให้เนื่องในโอกาสที่เขาบรรลุนิติภาวะพร้อมแนะนำให้ลูกชายมาเซ็นเอกสารให้ที่สำนักงานเสี่ยวฮาทำตามที่พ่อแนะนำแต่เอกสารที่เขาต้องเซ็นนั้นกลับเป็นกระดาษเปล่าที่ไม่มีอะไรเขียนอยู่และเขายังทิ้งข้อมูลส่วนตัวไว้ที่พ่ออีกด้วยอย่างไรก็ตามผ่านไป2 สัปดาห์ก็ยังไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับบ้านใหม่จากพ่อเสี่ยวฮารู้สึกแปลกๆเลยบอกให้แม่รู้เมื่ออาฟางรู้เรื่องก็ติดต่อไปหาอดีตสามีทันทีเธอพยายามซักถามเขาว่าให้ลูกเซ็นเอกสารอะไรจนในที่สุดอาเฉียงก็ยอมรับว่าไม่ได้ซื้อบ้านให้ลูกจริงๆอาฟางถามต่อว่าคุณเอาลายเซ็นลูกไปกู้เงินหรือค้ำประกันใช่ไหมแต่อาเฉียงปฏิเสธทำให้แม่ลูกโล่งใจในตอนนั้นแต่ในเดือนมกราคม 2568 เสี่ยวฮากลับได้รับหมายศาลพร้อมเอกสารรับรองการเป็นลูกหนี้ที่ระบุว่าพ่อไปกู้ยืมเงินจำนวน 100,000 หยวนโดยกำหนดชำระคืนภายใน 6 เดือนเอกสารนี้มีลายเซ็นของพ่อเป็นผู้กู้พร้อมประทับรอยนิ้วมือและยังมีลายเซ็นของเสี่ยวฮาในช่องคนค้ำประกันกลายเป็นว่ากระดาษเปล่าที่เสี่ยวฮาเซ็นไป ถูกนำมาใช้เป็นเอกสารกู้ยืมเซียวฮาได้เห็นก็ตกใจเขาไม่คิดว่าด้วยอายุเพียงแค่18ปีเขาจะมีสิทธิ์ค้ำประกันใครได้แต่กลับตกเป็นจำเลยในคดีที่เจ้าหนี้ฟ้องมาเซียวฮาจึงรีบบอกแม่แม่ลูกจึงต้องเตรียมหาหลักฐานต่างๆให้พร้อมสำหรับการโดนไต่สวนระหว่างไต่สวนเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นโจทก์อ้างว่าเป็นเพื่อนของอาเฉียงตนให้เพื่อนยืมเงินเพราะอีกฝ่ายต้องการนำเงินไปหมุนแต่อาเฉียงไม่จ่ายหนี้คืนเลยตัดสินใจยื่นฟ้องหวังเรียกเงินคืนจากคนค้ำประกันแต่เซียวฮายืนยันว่าตนเองไม่ทราบเรื่องการกู้เงินใดๆแถมไม่รู้จักเจ้าหนี้ด้วยซ้ำเขายืนกรานว่าตนเองไม่เคยยินยอมเป็นคนค้ำประกันโดยมีหลักฐานเป็นบันทึกการสนทนาที่แม่กับพ่อเคยคุยกันนำมาเป็นข้อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองหลังการไต่สวนแม้โจทก์จะยืนยันความเป็นเจ้าหนี้ตามกฎหมายแต่เนื่องจากไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าเสี่ยวฮาเต็มใจเป็นคนค้ำประกันให้พ่อร่วมกับหลักฐานที่เด็กหนุ่มมีพิสูจน์ได้ว่าเขาเซ็นเอกสารเพราะนึกว่าพ่อจะซื้อบ้านให้ไม่ใช่การค้ำประกันเงินกู้ดังนั้นศาลจึงตัดสินว่าลายเซ็นของเด็กหนุ่มไม่นับว่ามีผลทางกฎหมายและอาเฉียงต้องรับผิดชอบคืนเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยแก่เจ้าหนี้ภายใน10วันนับจากวันที่มีการพิจารณาคดีทั้งนี้เจ้าหนี้ยังพยายามยืนกรานให้เด็กหนุ่มมีส่วนรับผิดชอบแต่ศาลยังคงย้ำว่าเด็กหนุ่มไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการกู้ยืมดังกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ